สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมของไทยสจ๊วตนะครับ วันนี้เรามี product ใหม่มาแนะนำนะครับ ซึ่ง product นี้เปิดตัวในช่วงปลายไตรมาสที่ 1 นะครับ เป็นเครื่องล้างจานและเครื่องล้างแก้วที่นำเข้าจากตุรกีครับ ซึ่งโมเดลนี้เราเรียกว่า DWG40 นะครับ ภารกิจหลักของมันก็คือเราใช้สำหรับล้างแก้วนะครับ จะเห็นว่าในนี้มีกระบะแล้วเราจัดเรียงแก้วให้ดู เครื่องนี้นี่ออกแบบมาดีไซน์ไว้สำหรับล้างแก้วนะครับ แต่ว่าในช่วงที่ว่าลูกค้าอาจจะมีลูกค้าน้อย หรือสามารถจะช่วยในการนำไปล้างจานได้ด้วยนะครับ โมเดลนี้แตกต่างยังไง โมเดลนี้แตกต่างจากโมเดลปกติที่เราขายอยู่ คือลักษณะของความกว้างของเครื่องเนี่ยจะเล็กกว่าปกติอยู่ประมาณ 10 เซนนะครับ ช่วยสำหรับพื้นที่ไหน พื้นที่ที่ลูกค้ามีพื้นที่จำกัดในครัวนะครับ แล้วก็มีขนาดของร้านอาหารก็คือตั้งแต่ 10 ถึง 15 โต๊ะ ก็สามารถจะใช้ควบคู่กับเครื่องล้างจานปกติได้นะครับ ตัวนี้ประสิทธิภาพมันคือล้างได้ 500 ใบนะครับต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเราคาดว่าเราสามารถจะจัดส่ง Product ให้กับลูกค้าได้ก็คือภายในเดือน 6 นะครับ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อเราได้ตามเว็บไซต์ข้างล่างนี้นะครับ หรือที่ QR code ที่เราจะขึ้นให้นะครับ แล้วก็คิดว่าเราสามารถที่จะแจ้งราคาได้ภายในเดือนพฤษภานี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าไทยสจ๊วตเองมี Product ใหม่ๆ เราจะนำมานำเสนอลูกค้าให้ได้รับทราบกันนะครับ ผ่านช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับ รวมทั้ง Line S ด้วย รวมทั้งในเพจและเว็บไซต์ไทยสจ๊วตนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ